สมัยนั้นในกรุงพาราณสีมีกุลบุตรชื่อยสะเป็นลูกเศรษฐีเป็นผู้สุขุมารชาติยสกุลบุตรนั้นมีปราสาทสามหลังคือหลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาวหลังหนึ่งสำหรับฤดูฝน หลังหนึ่งสำหรับฤดูร้อนยสกุลบุตรได้รับการบำเรอด้วยดนตรีไม่มีบุรุษเจือปนตลอด4 เดือนอยู่บนปราสาทฤดูฝนไม่ลงมายังปราสาทชั้นล่างเลยทีเดียว จนคืนวันหนึ่งเมื่อยสกุลบุตรได้รับการบำเรออิ่มเอมเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าได้หลับไปก่อนฝ่ายบริวารชนได้หลับภายหลังตะเกียงน้ำมันถูกจุดสว่างทั้งคืนคืนนั้นยสกุลบุตรตื่นขึ้นก่อนเห็นบริวารชนของตนกำลังหลับ บางนางมีพิณอยู่ใกล้รักแร้บางนางมีตะโพนอยู่ข้างคอบางนางมีโปงมางอยู่ที่อกบางนางสยายผมบางนางน้ำลายไหลบางนางละเมอเพ้อไปต่างๆ ปรากฏดุจป่าช้าผีดิบ เพราะได้เห็นโทษจึงปรากฏแก่ยสกุลบุตรจิตตั้งอยู่ในความเบื่อหน่ายยสกุลบุตรจึงเปล่งอุทานขึ้นในขณะนั้นว่า ท่านผู้เจริญ ที่นี่วุ่นวายหนอ ท่านผู้เจริญที่นี่ขัดข้องหนอ ครั้งนั้นยสกุลบุตรจึงสวมรองเท้าทองเดินตรงไปยังประตูนิเวศพวกอมนุษย์เปิดประตูให้ด้วยคิดว่าใครๆจะได้ทำอันตรายต่อการออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตของยสกุลบุตรลำดับนั้นยสกุลบุตรได้เดินต่อไปยังประตูเมืองพวกอมนุษย์ก็เปิดประตูให้ด้วยคิดว่าใครๆจะได้ทำอันตรายต่อการออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตของยสกุลบุตร หลังจากนั้นยสกุลบุตรจึงเดินต่อไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ครั้นราตรีย่ำรุ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จลุกขึ้นจงกรมอยู่ณที่แจ้งได้ทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตรเดินมาแต่ไกล ครั้นเห็นแล้วจึงเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะขณะนั้นยสกุลบุตรได้เปล่งอุทานขึ้นณที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคว่าท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอท่านผู้เจริญที่นี่ขัดข้องหนอ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับยสกุลบุตรดังนี้ว่ายสะที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องมาเถิดยสะ จงนั่งลงเราจักแสดงธรรมแก่เธอ ลำดับนั้นยสกุลบุตรร่าเริงเบิกบานใจว่าได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง ยสะจึงถอดรองเท้าทองเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศ 1. ทานกถา เรื่องทาน 2. ศีลกถา เรื่องศีล 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองแห่งกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม แก่ยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่สมควร เมื่อทรงทราบว่ายสกุลบุตรมีจิตกวนอ่อน ปราศจากนิวรณ์เบิกบานผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกังสิกะธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดแก่ยสกุลบุตรณอาสนะนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี ต่อมารุ่งเช้า มารดาของยสะขึ้นไปบนปราสาทไม่พบลูกของตน จึงเข้าไปหาเศรษฐีคหบดีถึงที่อยู่ และได้กล่าวกับเศรษฐีว่าท่านคหบดียสะบุตรของท่านหายไปไหน ฝ่ายเศรษฐีคหบดีส่งทูตขี่ม้าไปตามหาทั้งสี่ทิศ ส่วนตนเองไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวันได้พบรองเท้าทองวางอยู่ จึงตามไปยังที่นั่น พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีคหบดีเดินมาแต่ไกล แล้วทรงดำริว่าถ้ากระไรเราพึงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เศรษฐีคหบดีไม่เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ ดังนั้นจึงทรงบันดาลอิทธาภิสังขารเช่นว่า ลำดับนั้นเศรษฐีคหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงพบยสกุลบุตรบ้างไหม พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าคหบดีเชิญท่านนั่งลงก่อนเถิด บางทีท่านนั่งที่นี่แล้วจะพึงพบยสกุลบุตรอยู่ที่นี่ก็ได้ เศรษฐีคหบดีร่าเริงเบิกบานใจว่าได้ยินว่าเรานั่งที่นี่จะพบยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ที่นี่ เศรษฐีจึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนุปุพพิกถา ดุจเดียวกับยสะเศรษฐีคหบดีได้เห็นธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วรู้แจ้งธรรมแล้วยังลงสู่ธรรมแล้วข้ามความสงสัยแล้วปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้กล้ากล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าพระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนักพระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทางหรือเป็นประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักเห็นรูปพระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต เศรษฐีคหบดีผู้นี้แลได้เป็นเตวาจิกะอุบาสกผู้กล่าวรัตนะทั้งสามว่าเป็นสรณะเป็นคนแรกในโลกในขณะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโปรดบิดาของยสกุลบุตรอยู่จิตของยสกุลบุตรผู้พิจารณาภูมิธรรมตามที่ได้เห็นตามที่ได้รู้ก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงดำริดังนี้ว่าเมื่อเราแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรอยู่จิตของยสกุลบุตรผู้พิจารณาภูมิธรรมตามที่ได้เห็นตามที่ได้รู้ก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อนถ้ากระไรเราพึงคลายอิทธาภิสังขารว่าแล้วพระองค์ก็ทรงคลายอิทธาภิสังขารแล้วเศรษฐีคหบดีก็ได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ครั้นเห็นแล้วจึงกล่าวกับบุตรของตนว่าพ่อยสะมารดาของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึงเจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาเถิด ยสกุลบุตรได้เงยหน้าดูพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเศรษฐีคหบดีดังนี้ว่าคหบดีท่านจะเข้าใจข้อนั้นอย่างไรยสกุลบุตรได้เห็นได้รู้ธรรมด้วยญาณอันเป็นเสขะด้วยทัศนะอันเป็นเสขะเหมือนท่านเมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ได้เห็นตามที่ได้รู้ตามที่รู้อยู่จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นคหบดียสกุลบุตรควรหรือที่จะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนครั้งก่อนเศรษฐีคหบดีก็ทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสรับรองแก่คหบดีเศรษฐีอีกในครั้งที่สองเศรษฐีคหบดีจึงกราบทูลว่าพระองค์ผู้เจริญการที่จิตของยสกุลบุตรหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นเป็นลาภของยสกุลบุตรยสกุลบุตรได้ดีแล้วพระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคมียสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณะโปรดทรงรับภัตตาหารของข้าพระองค์เพื่อเจริญกุศลในวันนี้เถิดพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์โดยดุษฎีภาพเศรษฐีคหบดีทราบการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกขึ้นถวายอภิวาทกระทำประทักษิณกลับไป เมื่อเศรษฐีคหบดีกลับไปแล้วไม่นานยสกุลบุตรได้กราบทูลว่าข้าพระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์พึงได้การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด พระวาจานั้นแลได้เป็นการอุปสมบทของท่านยสะนั่นเอง